สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับเทปที่ 9 ใช่ไหม
ใช่ไหมครับเทปที่9
เทปที่ 9 กับเลาะรั้วดงพยัคฆ์ครับ ก็ วันนี้ ก็เป็นเหมือนทุกๆเกมนะครับก็ก่อนแมตช์วันที่
ครับ 21
21 เมษายน เราจะเปิดบ้านพบกับ
ตาก FC นะครับ
ตาก FC ครับเวลา 18 นาฬิกาเช่นเดิมนะครับ
ครับผม
ก็เดี๋ยวเรา รายการเลาะรั้วดงพยัคฆ์ก็เหมือนเดิมมี 3ช่วงเหมือนเดิม
ช่วง
ก็ ช่วงแรก เป็นการพูดคุยเรื่องของเกมที่ผ่านมา
เกมที่ผ่านมา
เกมที่ผ่านมาเราบุกไปเยือน
น่านครับน่าน FC
น่าน FC วันสงกรานต์
วันสงกรานต์พอดีนะครับ
มหาสงกรานต์ด้วยนะครับวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมา ก็เป็นยังไงคุณคิด
การเดินทางแฟนคลับไปประมาณ10กว่าคน
10 กว่าคนบวกกับ
10 กว่าคนบวกกับทีมงานสตาฟ
ทีมงานของสตาฟทางด้านของผู้บริหาร
ก็เกือบ50อะครับ
ก็ รถบัสครับไปเดินทางกัน
รถบัส
ครับ
ยาวเลยตั้งแต่เช้านะครับ
ใช่ ไปถึงไปไหว้พระธาตุ
พระอะไร พระธาตุ
ตาแช่แห้ง
แช่แห้ง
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 ประจำปีเถาะ
เป็นพระธาตุที่
กระต่าย
นับถือของ ชาวเมืองจังหวัด
จังหวัดน่าน
ชาวจังหวัดน่านนะครับ เมืองน่านกัน
ครับ
ก็ ไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์นะ
นิดหน่อย
ได้เล่นไหม
แน่นอน
ได้เล่นนิด
ได้เล่น
แต่เราไป
หน่อย
นิดหน่อย
เล่นที่น่านเราไปเล่นที่
เราไปเล่นที่
ไปเล่น
น่าน
น่านก็
ที่น่าน
ที่น่าน
ก็เป็นน้ำแดง
เห็นอะไรแปลกๆที่น่านเหมือนกันนะก็คือ
ที่น่าน
ยังไงถ้าใครที่อยู่น่านลองมาอธิบายให้หน่อยว่า เอ๊ะทำไมเขาเอาน้ำสีแดงมาสาดกันเราอยู่ข้างบนบนรถบัสก็เขาก็สาดน้ำขึ้นมาก็โอ้โหเป็นน้ำสีแดงเกาะตามกระจกกัน
ใช่ครับ น้ำสีแดง
ไม่รู้เป็นน้ำอะไร ก็ ไปถึงสนามก็วันนั้นเราแข่งกันกี่โมงนะ 4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
4 โมง
ครับ ก็อากาศร้อนเลยใช่ไหม
อากาศร้อนมาก
อากาศร้อนมากเลย
หลังจบเกมจะเห็นได้ว่าเจ้าไอของเราลงไปแช่ในถังน้ำแข็ง
โลใช่ จริงๆไม่ได้เจ็บ
โอ้ไม่ได้เจ็บนะครับ
ไม่ได้เจ็บ
แต่ร้อน
แต่ร้อน
ก็วันนั้นเป็น เกมที่ค่อนข้างสำคัญ วันนั้นเชียงใหม่ FC ก็ เนื่องจากอะไรอ่ะ อีกคู่หนึ่ง
เราเป็น ใช่
นั้นพิษณุโลกเจอกับ
ทีมใหญ่
ครับ
แพร่ก็ทีมใหญ่เจอทีมใหญ่ก็อย่างที่บอกโอกาสที่เสมอก็สูงก็เรามีโอกาสที่เจอทีมอย่างน่านที่พอฟัดพอเหวี่ยงนะ
ครับ น่าน พอฟาดพอเวีย
ครับก็ วันนั้นเป็นยังไงสกอร์
สกอร์นะครับเราชนะไปที่สกอร์2-0นะครับ
2-0 ได้ประตูจาก
ลูกแรกนะครับจาก
ด้านของ
ลุงรัต
ลุงรัตนะครับ
หมายเลข 12ครับลุงรัต
ครึ่งแรก
ลูกนี้
ลูกนั้นเป็นยังไงเขายิงยังไง
อยู่ทางมุมกรอบด้านขวา
กรอบด้านขวา
แล้วก็หักเท้าซ้ายเปิดยิงเท้าซ้ายเข้าไปเสียบเท้าสอง
เสียบเสาสองโกก็
สวยงาม
ไม่ได้พุ่งเลยลูกนั้น
ในผมมองเดียว
ไม่ได้พุ่งมองอย่างเดียวก็ 1-0 ในครึ่งเวลาแรกใช่ไหม
ในครึ่งเวลาแรก ลูกเกมในครึ่งเวลาแรกถือว่า น่านเป็นต่อนิดๆนะครับดูจาก
เหรอ
การคอมบอลแล้วเป็นต่อนี้เราอาศัยลูกเกมการสวนกลับนะครับ สำหรับลูกเกมในวันนั้น
ก็ความคมของศูนย์หน้าเรามากกว่าน่านโอกาสยิงเยอะแต่ ไม่เป็นประตู มีจังหวะเซฟสำคัญสำคัญด้วย มานพออกมา
จากมานพ ครับ
เซฟ แล้วก็เลเก้สกัดจากเส้น
ลูกนั้นเกือบเข้านะแต่ต้นครึ่งหลังลูกนั้นอ่ะ ใช่ไหม ต้นครึ่งหลัง เหรอ
ครึ่งแรกครับพี่
แรก
อ๋อ
เพราะว่าครึ่งหลังเรามายิงลูกนั้นไง
ผมว่าเหตุผล
เออใช่ใช่
หลักๆที่ทำให้เราเล่นไม่ดีน่าจะเป็นที่สภาพสนาม
แข็ง
ผมว่าสภาพอากาศ
พื้นแข็ง ครับสภาพอากาศรวมถึง
อย่าลืมว่าเราเนี่ยเตะ
เตะ6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
เย็นไม่เคยได้เตะ
ไม่มีเลยนะ 14
ไม่มีเลย 14
16
16
16 นาฬิกา
นาฬิกา
นาฬิกา4 โมงเย็น
แล้วพอเข้ามาในเกมในครึ่งหลัง มีการเปลี่ยนตัว
สังเกตไหมนี่เวลาเราเตะ4 โมงเย็นเนี่ย อันนี้เป็นเกมที่2นะเกมแรกเราเตะกับสิงห์นะ
ใช่ ลี
จะเห็นว่าหน้านั้นก็ป้อแป้เหมือนกันนะเจอแดดเข้าไป
ร้อนครับ ไม่เคยได้เตะ
ก็ เดี๋ยวก็คงมีเรื่องของการเตะเวลา6 โมงเย็นเรื่อยๆของเราที่เหลือนะ
หรือว่าโค้ชจะนัดมาซ้อมบ่าย 2 นะนี่
อาจจะต้องซ้อม4 โมงเย็นเวลาแข่งอะไรเงี้ยนะ ก็ลูกแรกเป็นลุงรัตใช่ไหมครับ
ลุงรัตนะฮะ
แล้วก็ลูกที่2เป็นใคร
ครึ่งหลังเป็น
จังหวะเปิ
ลียง
ดของเจ้าเกตชนะพลสิงห์มณฑลเปิดเข้าไปเสา2แล้วก็เป็นอามัวมง
อามัว
อามัวโมง
ผู้รักษาประตูเซฟนะ
เซฟปัดออกมา
ปาดออกมาแล้วก็เป็นสุยงเพชรหานครับกองหน้าหมายเลข10ที่เพิ่งเปลี่ยนลงไป
ลียง เขาซ้าย
ก็ซ้ำเข้าไป
เข้าไป
เป็นสกอร์ให้เชียงใหม่ขึ้นนำไป2-0ครับ
พอขึ้นนำแล้วนะครับเราเล่นง่ายเล่นสบายนะครับเพราะว่าสกอร์เรานำห่าง2ลูกนะครับ ก็ ส่วนลูกเกม ต่อจากที่เราได้ประตูแล้วก็ถือว่าสูสีคู่คี่กันนะครับสำหรับครึ่งเวลาหลังนะครับ ก็จบเกมที่สกอร์2-0
2-0
มีจังหวะสำคัญด้วย
มีจังหวะ
จังหวะ
ที่เราค้านสายตานะครับมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับอาจารย์เบิ้ม
คือ จังหวะไหน
จังหวะที่กองหลังของน่านนะครับเบอร์
เบอร์2
2นะครับ
2
ชาวต่างชาติ
เข้าข้างหลัง
เข้าข้างหลังนะครับ
เป็นจังหวะฟุตบอลจังหวะปะทะกันก็อามัวเจ็บนิดหน่อยครับจริงๆก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากหรอกไม่ถึงกับ
ครับ ครับ
หัก
หักไม่ถึงอะไรแต่ คงเป็นจังหวะที่เข้ากระแทกข้างหลังอะไร
ครับ
แล้วก็คงจุก
มันเลยจ
จุก
แล้วมันลุกไม่ได้
ุกเลย ใช่ ก็เลยไป โรงพยาบาลกันมีภาพประทับใจด้วยพ่อเลี้ยงก็ไปดูแลอย่างดี
ครับ ดูแลอย่างดี
ก็ ไม่มีอะไร
จบเกมไป
แต่ก็ ใบเหลืองนะ
เป็นใบเหลือง
เกมที่ผ่านมา
ผมว่าใบเหลืองไม่น่าจะได้นะครับจังหวะนั้นมัน
ใบเหลืองไม่หมายถึงว่าผู้เล่นของเราวันนั้นโดนใบเหลืองไป3คนด้วยกัน
3 คน
ทางด้านของ อะไรธีรวุฒิลองชัยนะอุสมันตุเล่แล้วก็ทางด้านของไอแซคมัว3คนโดนใบเหลือง
รู้ลองใช้
ทำให้เกมถัดไปเราหมดสิทธิ์ใช้ด้วยนะ
ทั้ง3คนเลยนะครับหมดสิทธิ์
ทั้ง3 คนเลย
ไม่ใช่ทั้ง 3คน
ชัย
อ๋อมี2คน
มี2 คนผู้
มี2 คน
อามัวกับพี่ชา
เล่นต่างชาติ ที่อาจจะไม่ได้ใช้ ครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราค่อยเรื่องของตัวผู้เล่นเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์กันในส่วนของช่วงที่2นะ โอเคก็ในส่วนของตากเป็นไง นักเตะเราค่อนข้างที่จะ
ไม่คุ้นหู
ไม่ค่อยคุ้นหู
ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่
แต่ รู้สึกว่าจะมีกัปตันทีมเขานะวีพงษ์แก้วแสนสาย คนนี้นี่เล่นกับตากมานานเลยนะครับเป็นเด็กปั้นของลุงไวเลยนะครับแล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่า อดีตเขาเคยมีพวกจากเทวันอัชราโยธินนะจากท่าเรือ รวมไปถึง ด้านของอะไรอ่ะ ปิยพันธ์ชวา พวกนี้ดาวเตะจากท่าเรือมีเรื่องของประสบการณ์เข้ามาช่วยนะครับก็ น่าจะ น่ากลัวนะสำหรับตาก เขามีนักเตะที่
ประสบการณ์
มีประสบการณ์รวมไปถึงดาวรุ่งด้วยนะครับ ก็ต้องมาวัดกันนะครับในเราในบ้านด้วยก็ เสียงเชียร์นะครับมีส่วนสำคัญเหมือนกันก็เชิญชวนแฟนบอลชาวเชียงใหม่ทุกคนด้วย
ครับ มาเยอะๆ
วิเคราะห์เกมแล้วกันว่า แมตช์นี้จะเป็นยังไง สำหรับการเจอตากคุณคิด
สำหรับคิดผมว่านัดนี้สกอร์อาจจะเยอะสูงเป็นพิเศษเพราะว่านัดที่แล้วเขาก็โดนมาเยอะเหมือนกันเขาก็คงจะไม่มาแพ้2นัดซ้อนสำหรับตากนะครับนัดนี้เขาก็คงมาแพ้เกมแล้วก็ ผมว่าน่าจะโดนหลายลูกอยู่ครับเพราะว่าวันนี้เชียงใหม่ก็อยากจะเก็บประตูได้เสียให้เยอะที่สุดในช่วงนี้เมื่อเจอทีมข้างล่างด้วยกันข้างล่างเราทีมข้างล่าง ผมว่านัดนี้น่าจะ5ลูกขึ้นไปครับเชียงใหม่ผลต่างประตูได้เสีย กิ๊กครับ
สำหรับผมก็น่าจะเหมือนกันแหละครับเราก็น่าจะเปิดเกมรุกใส่ก่อนเนาะ แต่เขาคงจะมาหวังแค่หนึ่งคะแนนนะครับ ส่วนถ้าเราได้ประตูเร็วนี่น่าจะไหลผมว่าน่าจะสามลูกพอครับสามลูก
สำหรับผมก็เหมือนกับกิ๊กนะ
ครับ
ผมคิดว่าเหมือนกิ๊กนะ ห้าลูกมันเยอะไป
ลูกมันเยอะไป
มันเยอะไปจริงๆสำหรับ ทีมที่อย่าลืมว่านัดนี้เราขาดกองหน้าอย่างอามัวด้วยแล้วก็
ครับใช่
ผู้เล่นสำรองหลายๆคนอาจจะต้องลงไปเรียกว่าอะไรเรียกความมั่นใจอะนะครับ
มีความมั่นใจ
ก็ ลูกแรกอยู่ที่ลูกแรก
ใช่ใช่
ถ้าได้ไว ก็มีสิทธิ์ไหล
ไหล
มีสิทธิ์ไหล
แต่ถ้าได้ช้านั่นคือความอึดอัดเลย ผมว่าสกอร์3ลูกอ่ะน่าจะโอเคแต่ถ้า
ครับ
ได้ช้าเนี่ยผมว่า มันก็ประมาณ 1-0 2-0 แหละ อาจจะสูสีได้เพราะว่า
ใช่
แน่นอนเขาโดนมานัดก่อน 7-1 เนี่ย
7-1
เขาต้องไปมีการบ้านอันใหญ่หลวงสำหรับ
แน่นอนครับ
แผงหลังเขาอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
วางแผนให้รัดกุมนะ
แผงหลังเขาต้องโอ้โหต้อง เทรนกันใหญ่อะสำหรับสัปดาห์นี้ที่เขาจะฝึกซ้อมกันก่อนที่จะมาก็
ต้องเทรน ใช่
ผมว่า ตากเขาก็ต้องทำการบ้านมาพอสมควรแต่
ใช่ครับ
ในบ้านเชียงใหม่ผมว่ายังไงก็ต้อง3แต้ม มันเป็น อะไรอะ มันเป็นแต้มอื่นไม่ได้จริงๆเพราะว่าการที่เราจะเกาะ
ครับ
เกาะกลุ่ม
หรือว่าทิ้งห่างทีมที่ตามเราเนี่ยเรื่อยๆ
ก็กลุ่มนำ
เกมในบ้านมัน
สำคัญ
ไม่มีทางเลือกอื่นนะ
เราต้องอย่าพลาด
มันไม่มีทางเลือกอื่นเลยที่จะไปเอา1แต้มหรือว่ายังไง
ต้องอย่าพลาด ครับ
ก็ ฟันธงผมว่า3แต้มแน่แต่
ครับ
สกอร์ผม ไม่แน่ใจว่าจะต่ำหรือสูง แต่ถ้า
ได้เร็ว
ได้เร็ว ลูกแรกมานาทีช่วง10นาทีแรก20นาทีแรกเนี่ย
ไหล
3ลูกน่าจะถึง
ครับ
สำหรับผมนะ โอเคก็ในส่วนของช่วงท้ายของช่วงที่2นะครับก็ฝากนิดนึง
ใช่
ครับ
วันที่21เมษายนนะครับ เรากลุ่มแฟนคลับ
เชียงใหม่
กลุ่มต่างๆแล้วกันเราไม่ได้ฟิกว่าต้องเป็นกลุ่มมาเห่าอย่างเดียวนะ
ใช่
ครับ
ครับก็เชิญชวนทุกกลุ่มด้วยก็ เราจะมีการ
ดำดำหัว
เชิ ญพ่อเลี้ยงอีทนะครับดร.อุดรพันธ์จันทวิโรจน์ประธานสโมสรก็ จะมาดำหัว รดน้ำดำหัวขอพรกันตามประเพณีของ
ชาวล้านนา
ประเพณีสงกรานต์นะครับก็วันที่21ก็น่าจะเริ่มประมาณ 4:30 น.โดยประมาณก็เชิญชวนแฟนบอลด้วยนะครับที่ชมอยู่ทางบ้าน
ครับ
รับชมคลิปนี้อยู่ก็เรียนเชิญที่สนาม ใครมีอะไรก็นำมานะครับมีมะพร้าวมีหอมมีอะไรให้มันเหมือนมีความรู้สึกเหมือน
ครับ
อะไรอะ การ แสดงความ
รัก
และที่สำคัญ
ต่อผู้ใหญ่
กับผู้ใหญ่
น้ำขมิ้นส้มปล่อยนะครับ
น้ำข้าวมิ้นส้มปล่อย
น้ำขมิ้นส้มปล่อย
ตามวิถีของล้านนาเรา
ใช่
ก็เตรียมกันมาครับใครมีอะไรก็หยิบคนละนิดคนละหน่อย
ครับ
เอามารวมกันก็ถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีไปด้วย
ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปสู่ช่วงที่3
ใช่
ช่วงของการ
เทปพิเศษวันนี้
เทปพิเศษวันนี้ก็จะพาไปดูในส่วนของ
แคมป์ที่พัก
แผนที่พักนักเตะนะครับซึ่งอยู่ภายในสนามเจ็ดร้อยปีสนามยิงปืนนะครับก็ไปดูแต่ละห้องว่าใครพักกับใครนะครับแต่ละห้องเขาจัดห้องอะไรกันยังไงกันบ้าง
มีอะไรพิเศษ
ครับผมรวมไปถึง การท้าดวลนักเตะเหมือนเดิม ใช่ไหม เรามีทุกนัดทุกเกมอยู่แล้วนี่
ครับ
ทุกๆสัปดาห์เราก็มี วันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษมาเตะบอลหรือว่ามาแข่งกันเกมเล็กๆน้อยๆกับทางด้านของนักเตะที่เรารับเชิญมา
นักเตะ
รับรองวันนี้ฮาแน่นอนนะครับ
โอเค วันนี้หาแน่นอน โอเคในส่วนของรายการเลาะรั้วดงพยัคฆ์ในส่วนของช่วงที่2คงจากกันเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวไปดูช่วงที่3เลยนะครับโอเค
สวัสดีครับ
นะครับ
ครับ
เข้าช่วงหรือยังเนี่ย
เอาเลยอ่ะ ครับก็เข้าสู่ช่วงที่3ครับก็เหมือนเช่นเคยครับ ทุกทีเราจะมีการสัมภาษณ์นักเตะ
ใช่
แต่เทปนี้เทปพิเศษครับเรา นำมาดูห้องพักนักเตะ
สัมภาษณ์ถึงห้องเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้า สนามยิงปืนภายในสนามสมโภชเชียงใหม่700 ปี
ใช่เป็นที่พักแคมป์นักเตะ
ก็เป็นแคมป์นักเตะเดี๋ยวเราไปดูว่านักเตะเราแต่งองค์ทรงเครื่องกันก่อนที่จะลงสู่สนามซ้อม
สนามซ้อม
นะครับแต่ละห้องใครพักกับใครแล้วก็แต่ละห้องมี สภาพกันยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกัน ครับตอนนี้ก็ นักเตะก็เตรียมตัวที่จะมาซ้อมอันนี้ครับ
ลงมาครับ
คนที่ยิงนักก่อนลุงรักภูมิจันทึกนะครับก็เตรียมชุดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะซ้อมใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวเราตามไปดูแต่ละห้องกัน
แล้วเอาไม้มาถืออะไร
เอาไปทำอะไร
เอาไปเก็บครับ
ห้องไหนเนี่ย
นี่ห้องใคร
เอาห้องที่สองก่อน
ดูจากรองเท้า
นี่ห้องใครครับ
เคาะไปเลย
เรามาดูกันดีกว่าห้องใคร ยังไม่เปิดนะครับ หรือว่าไม่มีใครอยู่ไม่รู้
ต้องอีกรอบ
ฮะ
ต้องอีกรอบ
คนนะครับ โอ้อยู่ในชุด ขอถ่าย สภาพ การเป็นอยู่ของนักเตะหน่อย
สวัสดีครับ อันนี้ห้องแรกครับผม
ห้องแรกครับ อเนชาอยู่ในชุดนูดอยู่เลยครับ
สองหนุ่มจากม.เกษตรศาสตร์
สามนี่บอมไม่อยู่
สามคนครับอยู่กันสามคนใช่ไหมครับห้องนี้
บอม ไปไหน
ครับผม
ก็ นอนกัน กับพื้นไปเลยนะครับ ก็
บุกตอนดึก
นี่ใครนอนตรงนี้ครับ
บอมครับ
ก็บอมแล้วก็คีมแล้วก็ไอซ์สามคนก็อยู่ด้วยกันสามนี่ก็ตามภาษาห้องชายหนุ่มครับก็เดี๋ยวจะออกไปซ้อมนะครับก็เตรียมแต่งองค์ทรงเครื่องนิดหน่อย
ใช่เลย
อุปกรณ์อะไรกันเต็มเยอะแยะเลย <laughs> ของใครเยอะที่สุดเนี่ยครับในห้องนี้
พอๆกันนะพี่
พอๆกันเลยใช่ไหม
เป็นล็อกตัวในทีมครับ
คงต้องมีแม่บ้านมาช่วยเก็บกวาดนิดนึงนะครับ
รับสมัครพี่รับสมัคร
รับสมัครด้วยไอบอกว่ารับสมัครด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นๆกันต่อครับ
แล้วสมัครด้วย
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ตรงใหม่ที่ระเบิดเลยที
มาสู่ห้องที่สองครับ
เออโอเค
ดูจาก รองเท้าเราไซส์ใหญ่พอสมควรไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ อ่ะลองเคาะดู ดูชื่อนะครับ โอ้โหเป็นผู้รักษาประตูของเรานี่เองครับ
อ้า ว โอเคครับ
เราขอเยี่ยมชมห้องหน่อยครับว่า
เอาห้องไหน
ห้องก็รกเลย
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
อยู่ใครครับ
อยู่กับใครครับมานพอยู่กับใคร
อยู่กับน้องครับ
อยู่กับน้องเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ น้องเจ้าหน้าที่
ใช่พี่
อยู่กันสองคน
อยู่สอง
ทำไมมี3เตียง
อ๋อ ผมนอนโต๊ะข้างล่างครับ
นอนข้างล่าง ทำไมถึงไม่นอนข้างบนครับ
แล้วทำไมไม่นอนเตียง
กลัวตกเตียง
เพื่อตกเตียง นี่เป็นมุมที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามานพกลัวตกเตียงแต่ไม่กลัวที่จะม้วนหน้าครับผม ก็เดี๋ยวเตรียมตัวที่ไปซ้อมแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็มีการบำรุงผิวอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ไม่มีปกติทั่วไปเลย
ครับสบายสบายครับ
สบายโอเค อันนี้เป็นห้องมานพกับน้องกรุงครับเป็นเจ้าหน้าที่สโมสรเดี๋ยวเราไปดูอีก
ถุงมือขาดด้วยแข่งมันก่อนครับ
อะไรนะถุงมือขาดด้วย
เดี๋ยวจะแจกแฟนคลับแล้วสองข้าง
เอา โอ้เดี๋ยวจะแตกเลยครับสองอันนี้ <laughs> นัดที่เจอหน้าใช่ไหมครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันว่าใครอยู่กับใครกันบ้างนะครับ
ครับผม ถุงมือ
ตามไปดูกันเลย
ต่อไปห้องต่อไปครับ
อันนี้เหมือนจะเป็น
อันนี้
ห้องนักเตะต่างชาติด้วยนะ
Yes, good morning.
เอ้ย
Hey, good morning. อุสมาน
อุสมาน
โอเค
โอ้
คุยไม่รู้เรื่องครับ
จะถามว่าไง
อ๋อ
วิดีโอเทปวิดีโอ
ดู
โชว์รูม ยูอ่ะ
You alone?
อามัว
อามัว
แวร์อามัว go training
Seven.
เซเว่นอ๋อ
มา
อามัวไปเซเว่นนั่นเองนะครับก็
ดูสภาพ
สภาพห้อง
เตียงอามัวครับดูสภาพเตียงอามัวครับ
นี่ bed
มุดหัวกันยังไง
for อุสมาน and อามัว โอ้
ผมว่าอามัวนอนกับพื้นนะพี่
อามัวนอนกับพื้นอ่ะ
เพราะว่า <laughs> ไม่มีที่นอนเลย Thank you.
ก็ นีดาซันโวนะครับก็ลบเป็นพิเศษเลยนะครับเดี๋ยวห้องถัดไป ก็เป็นอามัวกับอุสมานที่นอนคู่กันนั่นเองนะต่างชาติทั้งคู่นะครับ
โอ้ดูลง
คู่นี้เขาเอา ไม่ให้ไฟฟ้า อันนี้ห้องใครไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองเคาะดู ดูว่าไม่มีคนอยู่ โล่งๆนะครับ
ผมว่าน่าจะมีนะพี่ ไม่น่าจะเอารองเท้าตากขนาดนั้น
ไม่รู้ใครอยู่ข้างในไม่มีหรือเปล่า
เดี๋ยวลอง โทษนะครับ ออกไปซ้อมกันแล้ว
ไปซ้อมกันแล้ว
ออกไปซ้อมกันแล้ว ไม่แน่ใจว่าของใคร
นี่ดีกว่านี่น่าจะอยู่ในห้องครับ ครับ เอ๊ะเป็นใครเอ่ย เลย
รบกวนนะครับ เราพันเท้าอยู่พี่
เก็ต
ล็อก พันนะ
พี่เท่งหรือเกตอ่ะ พี่เท่ง เอ๊ะ
ไม่มีใครตอบครับแต่ว่ามันมีเสียง
ใครเอ่ย
พันเท้าอยู่
อ่ะเรียบร้อยแล้ว
พี่เท่งครับผม
โอ้โห
พี่เท่งกับเจ้าเกตนี่เอง
ไม่บอกไม่ต้องเปิด
<laughs> เป็นว่า พี่เท่งนี่คนครับอายครับ อยู่กันสองคนใช่ไหมครับ โอ้โห รู้สึกว่าห้องนี้จะเรียบร้อยเป็นพิเศษครับ หรือว่ามีการเก็บกันก่อนที่จะมาถ่ายทำไม่รู้นะครับ
โอ้ยผมเก็บทุกวันอยู่
แล้วทำไม
เก็บทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม
แล้ว
ใครนอนกับพื้นเนี่ย
แล้ว ใครนอนกับพื้นครับพี่เท่ง
ลูกน้องผมนอนข้างล่างครับ
อ๋อ
ผมต้องนอนข้างบนตลอดลูกน้องนอน
ลุงน้องนอนข้างล่างอ๋อก็คือ
พี่ตั้มถ่ายไปเลย
เป็นยังไงที่นี่สบายดีไหม
สวัสดีครับ
สบายดีถ้าไปย้ายไปที่ใหม่เป็นยังไง ก็น่าจะสบายกว่านี้นะที่นี่มันยิงปืนทุกวันใช่ไหม
พี่ตั้มมากวน
<laughs> พี่ได้มากวนทุกวันเลย เดี๋ยวดูห้องถัดไปครับว่าใครอยู่ด้วยกัน
ถ่ายทำไมถ่ายทำไม
ไม่เป็นไรพี่ซิกแพคมาเลย
โอเค
ตกลงเราได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่ารองเท้าคู่ที่อยู่ตรงนี้ เป็นของนักเตะคนไหนเป็นของเลกเก้ครับกองหลัง แต่ชาวต่างชาติของเรานี่เองกำลังเดินมา ถามเมื่อกี้
What's your problem?
เลเก้ Why you bring in here?
Because of dog.
ฮะ
Dog, dog, ma.
Dog อ๋อเขาบอกว่าหมาไม่กัดรองเท้าเขาก็เลยเอาไว้ข้างบนนะครับผม
Yeah. Yeah.
Why in your room?
Because I'm using it. Smell.
Smell
Yeah.
กลิ่นมันเหม็นมากก็เลยไว้ในห้องไม่ได้
Yeah. Dog, dog.
เลยไว้ข้างนอกถ้าบอกไว้ข้างนอกก็โดนหมากัดอีกเขาก็เลยเอาไปไว้ข้างบนเป็นที่มาของรองเท้าคู่
Dog.
นี้
Take my slippers, take my slippers, take my boot, F50. No, I keep it there. It's okay. It's nice.
โอเค best เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลยครับวิธีการเก็บรองเท้า เราไปห้องถัดไปดีกว่าครับ
นี่มาถ่ายเป็นดูประจานเนี่ยพี่ตั้ม
อ้าวเข้าไปแล้วนะครับ ครับผม
นี่เป็นห้อง ของผมเองครับฝั่งนี้ครับไม่ใช่นะครับ ห้องนี้เป็นห้องของกองหลังหมายเลข40ครับธีรวุฒิลองชัย
สวัสดีครับ
ก็จะอยู่กันด้วยกันกี่คน3คน
สามคนครับ
กับ
นันแล้วก็สมเจต
วิชินันท์กวยทองกับสมเจตจันทภูลนะครับ
ทำไมมีสองเตียงครับ
ก็นอนกับพื้นกันครับ <laughs> ค่อยเอาฟูกอะไรมาปูตอนกลางคืน
มีสองที่นอนสองที่นอนก็ถึงเข้ามาเก็บตัวก็เอาที่นอน
อ๋อนี่ครับเวลาถ้าจะนอนก็คือดึงตรงนี้ลงใช่ไหม
อ๋อ
ก็จะมี2ชั้นอย่างนี้ครับก็ดึงลงมาข้างล่างถ้าจะนอนถ้าจะหลับ ก็ เตรียมตัวครับที่จะไปซ้อมสำหรับ เจ้าชายเรานะครับ มีผ่อนคลายแล้วนะ ดูหนังนะ
มีความรู้สึกว่ามันมีทุกห้องเลยพี่
<laughs> เป็นสิ่งที่ช่วยฆ่าเวลาได้นิดหน่อยช่วยบันเทิงนะครับ บันเทิงในระหว่างที่พักจากการซ้อมนั่นเองนะครับ
ห้องถัดไปห้องถัดไป ติดกันเลยครับ
นี่ห้องใคร
ผมไม่เปิดครับนิ่งนิ่งอีกรอบครับ
รู้แล้วครับเจ้าแมว
เจ้าแมวนี่เอง สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โหสองพี่น้องครับ ห้อง
เชิญครับเชิญ
สังเกตได้ว่าห้องสะอาดมากเลยครับ
ห้องนี้เรียบร้อยมากเลยครับก็เป็นสองพี่น้องจากลำปางนั่นเองนะครับก็จักรพงศ์นะครับ บรรยากาศ เย็นสบาย
เย็นสบายเย็นสบาย ห้องจะสะอาดเหมือนหน้าตานิดนึงครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
หมดแล้วมั้ง นี่ หมดแล้วมั้ง หมดหรือยังเนี่ย สวยงามมากครับสำหรับรองเท้าวิชิตนัน
ครับ
มีความน่ารักเล็กๆน้อยๆของเขานะครับ
เราใส่เหมือนคู่ครับเราใส่เหมือนคู่
ห้องเจ้าใหม่ด้วย
ไปบุกห้องแรกห้องเจ้าใหม่นะครับ โอ้ เรียบร้อยครับ อยู่คนเดียวครับใหม่ครับ
คนเดียว โดดโดดไอ้แก่นไอ้แก่นคนนึง
โอ้โหดูนักเตะแมนยูครับวันนั้น ห้องรู้สึกว่าสะอาดสะอาดมากนะครับ
จะโทรหา
สังเกตห้องสะอาดมากเลยครับไม่มีเสื้อสักตัวเลยครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่าแคมป์ที่พักของนักเตะก่อนที่เราจะย้ายไปอยู่ที่บริษัทสิงห์พัฒนานะครับ อันนี้อาจจะเป็นอาทิตย์สุดท้าย2อาทิตย์สุดท้ายก่อนที่เดือนหน้าจะไปพักที่แคมป์ใหม่ที่เราเคยถ่ายทำกันไปนะครับ ยังไงเดี๋ยวเจอกันครับผมสำหรับเทปหน้า เลาะรั้วดงพยัคฆ์ แล้วถัดไปเราไปเยือนสุโขทัยนะครับผม เจอกันครับผมสวัสดีครับ
จะเป็นเรื่อง เกิดมีคนมา
ไม่ใช่มันบอกมันจะไป มันก็อยากเตะบอลบ้างพี่ให้มันเซฟอย่างเดียวมันก็ไม่ไหว
ป๊อตเปล่าอ่ะป๊อตเปล่าล่ะ
ตู่ทำอะไร
อย่าป๊อตแล้วกันอย่าป๊อตละกัน
ตู่ทำอะไรครับตู่ทำอะไรครับ
ฮะ
วันนี้ตู่มาทำอะไรครับ
จริงๆแล้วผมมาออดิชั่นน่ะแต่เห็นใหม่แล้วแบบมันไส้ซุปตาจะท้าแข่งบอลเดาะบอล
โน่นโน่น พี่โน่นโน่นสุดตายฝั่งโน่นโน่น
<laughs> เห็นซุปตาแล้วแบบมันไส้อ่ะ
เอาไงดีเราทำไงดี
ตับโอ้ยเกตเอ้ย
ท้าเดาะบอลเนี่ย
น้องผมก่อนเลย ผ่านน้องผมได้ก่อน โตดอด้วยกินข้าวด้วยเนี่ยโต3 4โอ้ย
อ่ะได้กี่ทีอ่ะใหม่ใหม่
เก็ตได้4มาท้าเราดอกบอล มีก๋วยเตี๋ยวกินไหมพี่ก๋วยเตี๋ยวกินไหม เอาก๋วยเตี๋ยวมากินด้วยเลย
ไปแล้ว
เป็นไงครับ
เขากลัวผมเขารีบไปอ่ะ เขากลัวผมเขารีบไปอ่ะ ถ้าใส่เกลือสตั๊ดมานี่ไงได้ประมาณ200 กรัมมันใส่ผ้าใบไปไหน <laughs> จริงก็ขำๆอ่ะจริงๆผมมาออดิชั่นแต่พอดีผมต้องไปเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลก่อน เลยไม่ได้ออดิชั่นละไว้เจอคราวหน้ากันครับ
วันนี้เป็นไงครับ
ก็ดีครับจริงๆผมก็อย่างว่าไม่ได้ตั้งใจมาจะไปเซ็นสัญญากับลิเวอร์พูล ครับ
ก็จบสำหรับ
เทปนี้ โอเคครับ บ๊ายบาย
ลงเลยครับ ตามเลยครับ
ซื้อไข่ที่ไหนเนี่ยหน้าสระว่ายน้ำนี่
Somebody no money. Five, somebody salary here small. Running, amwami, running, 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 money small.
มันจ้างเราเรียกมาจมมันจ้างจ่ายเงิน ที่นี่เดินลงเนี่ย
Usman go. Next month, Usman go. You must buy money.
ใส่เก้งผิดนะ
Next month, Usman go Bangkok. No come back, Shamai. You say, oh, Usman no come back. Like this.
เขาไม่เอาหรอก
Like this.